สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเสี่ยปอนด์สอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในช่วง battle รถไถตามคำเรียกร้องครับ มีพี่น้องๆเพื่อนๆสมาชิกมาสอบถามกันเยอะแยะมากมายครับ อยากจะทราบรายละเอียดของรุ่น L Series Special ที่ออกมาใหม่ครับไม่ว่าจะเป็น 32 แรง 40 แรง แล้วก็ 50 แรง Special เนี่ยเปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆครับว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนเพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าทั้ง 3 ตัวครับวันนี้นำมาปะทะกันทั้งหมดเลยครับข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ไปเลยไปว้าว นี่ก็เป็นการปะทะกันระหว่าง L Series Special L3218 Special L4018 Special และ L5018 Special นี่ 3 รุ่นตัวใหม่ล่าสุดของทางคูโบต้าของเราดูจากลักษณะภายนอกแล้ว 32 แรงก็จะเล็กกว่าเพื่อนใบมีดของ 32 แรงอยู่ที่ FD 1cc ครับเมตร44ครับส่วนของ 40 แรงใบมีดอยู่ที่ FD 164ครับเมตร64นะครับส่วนของ 50 แรงอยู่ที่ FD 186ครับเมตร86เซนนะครับที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของกันชนหน้านะ32 แรงมาตอนแรกนี้ก็จะไม่มีกันชนหน้า แต่ว่าเราก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้ครับ ชุดหนึ่งก็อยู่ประมาณ 5,500 บาทนะส่วน 40 แรงและ
Okay.
50 แรงก็มีกันชนหน้ามาให้พร้อมแล้วนะครับ เรื่องของราคา มาดูทีละตัวเลยกันว่าราคาของ 32 แรงนั้น ถ้าเป็นตัวรถบวกใบมีดอย่างนี้นะราคาอยู่ที่ 458,800 บาทครับ ถ้าเอาอุปกรณ์ครบชุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวรถบวกไอมีดบวกผาน 5 บวกโรตารี่ ราคาจะอยู่ที่ 545,700 ครับสำหรับ 40 แรงตัวรถบวกใบมีด ราคาอยู่ที่ 549,000 ถ้าอุปกรณ์ 3 ชิ้นตัวรถบวกผาน 5 บวกโรตารี่ ราคารวมอยู่ที่ 639,900นะส่วนของ 50 แรงครับ ตัวรถบวกใบมีดเฉยๆอย่างนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 687,500 ครับคุณผู้ชม และถ้าอุปกรณ์ 3 ชิ้นครับ ตัวรถบวกใบมีดบวกผาน 6 บวกโรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 798,300 ครับ มาดูในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้ก็เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ 32 แรงและ 40 แรงเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection 3 สูบ 4 จังหวะ สูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำ ในส่วนของ
Okay.
50 แรงครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าแบบ Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะ สูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำสรุปง่ายๆก็คือ 32 แรงและ 40 แรง 3 สูบครับคุณผู้ชมและ 50 แรงนี้จะเป็น 4 สูบ
Okay.
ในส่วนของรุ่นของเครื่องยนต์เดี๋ยวจะขึ้นให้ครับ 32 แรงและ 40 แรงจะเป็นรุ่นของเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ส่วน 50 แรงก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง และในส่วนของแรงม้าครับ แรงม้าสูงสุด 32 แรงก็คือ 32 แรงม้าครับ 40 แรงก็ 40 แรงม้าครับ และ 50 แรงก็ 50 แรงม้านั่นเอง มาดูในส่วนระบบขับเคลื่อนเพลา PTO ครับของ 32 แรงนั้น อยู่ที่ 27.8 แรงม้าครับ ของ 40 แรงอยู่ที่ 31.5 แรงม้า ของ 50 แรงอยู่ที่ 41.5 แรงม้าครับ ในส่วนของขนาดของกระบอกสูบและช่วงชัก ทั้ง 3 รุ่นจะเท่ากันนะครับ อยู่ที่ 87คูณ102.4 มิลลิเมตรนะ ส่วนปริมาตรของกระบอกสูบครับ 32 แรงและ 40 แรงปริมาตรกระบอกสูบเท่ากันครับ อยู่ที่ 1,826 ซีซีส่วนของ 50 แรงครับปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 2,434 ซีซีครับมาดูในส่วนของรอบการทำงานทั้ง 3 รุ่นรอบการทำงานต่อเนื่องเท่ากันครับคืออยู่ที่ 2,700 รอบต่อนาทีนะ
Okay.
แรงบิดสูงสุดของ 32 แรงอยู่ที่ 101.1 นิวตันเมตรนะครับส่วนของ 40 แรงอยู่ที่ 121.8 นิวตันเมตรส่วนของ 50 แรงอยู่ที่ 155 นิวตันเมตรส่วนถังบรรจุน้ำมันครับ 32 แรงและ 40 แรงถังบรรจุน้ำมันเท่ากันครับอยู่ที่ 40 ลิตรนะครับส่วนของ 50 แรงถังบรรจุน้ำมันอยู่ที่ 48 ลิตรครับน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ดีเซลก็ได้นะครับหรือรองรับน้ำมัน B7 B10 B20 ด้วยกันทั้ง 3 รุ่นเลยมาดูระบบเดินทางและระบบส่งกำลังบ้างครับคุณผู้ชมขนาดยางหน้าครับ32 แรงล้อหน้าอยู่ที่ 7/16 ส่วนของ 40 แรงขอบยางอยู่ที่ 8/16 ครับและของ 50 แรงขอบยางอยู่ที่ 8/18 ครับคุณผู้ชมมาดูในส่วนของยางหลังครับยางหลังของ 32 แรงอยู่ที่ 11.2/24 ครับของ 40 แรงอยู่ที่ 12.4/24 ครับมาดูของ 50 แรง ยางหลังอยู่ที่ 13.6/26 ครับสำหรับเกียร์หลักนะครับก็เป็นเกียร์ constant mate ด้วยกันทั้ง 3 รุ่นนะครับส่วนเกียร์เปลี่ยนทิศทางก็เป็นแบบ synchro shuttle เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถครับจำนวนเกียร์ก็เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง 8 เกียร์ครับคุณผู้ชมระบบพวงมาลัย 32 แรงและ 40 แรงเป็นพวงมาลัย power แบบรวมชุดนะครับส่วนของ 50 แรงครับเป็นพวงมาลัย power hydraulic static นะครับระบบเบรกทั้ง 3 รุ่นเป็นเบรกแบบจานเบรกแช่ในน้ำมันส่วนระบบคลัตช์นี่จะเป็นคลัตช์เดี่ยวแบบแห้งด้วยกันทั้งหมดเลยทั้ง 3 รุ่นนะครับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าครับเฟืองเฉียงทั้งระบบด้วยกันทั้ง 3 รุ่นเลยส่วนรัศมีวงเลี้ยวครับ32
Okay.
แรงและ 40 แรงวงเลี้ยวจะอยู่ที่ 2.5 เมตรส่วนของ 50 แรงจะอยู่ที่ 2.65 เมตรนะครับมาดูในส่วนของความเร็วกันบ้างครับความเร็วเดินหน้าของ 32 แรงจะอยู่ที่ 1.7 ถึง 21.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับของ 40 แรงอยู่ที่ 2.0 ถึง 25.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ 50 แรงอยู่ที่ 2.5 ถึง 29.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนความเร็วในการถอยหลัง 32 แรงอยู่ที่ 1.7 ถึง 21.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 40 แรงก็ 2.1 ถึง 25.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 50 แรงอยู่ที่ 2.4 ถึง 26.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดินหน้าถอยหลังเปรียบเทียบกันทั้ง 3 รุ่นผ่านไปดูระบบเพลา PTO บ้างนะครับคุณผู้ชม 32 แรงและ 40 แรง 540 อยู่ที่รอบเครื่องยนต์ 2,376 รอบต่อนาที 50 แรงครับ 540 อยู่ที่รอบเครื่องยนต์ 2,268 รอบต่อนาทีที่ 750 32 แรงและ 40 แรงอยู่ที่รอบเครื่องยนต์ 2,596 รอบต่อนาที ส่วน 50 แรงที่ 750 นั้น รอบเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,348 รอบต่อนาทีครับ ในส่วนของระบบไฮดรอลิกอัตราการไหลของปั๊มของ 32 แรงและ 40 แรงจะอยู่ที่ 23.9 ลิตรต่อนาทีนะครับ ส่วนของ 50 แรงจะอยู่ที่ 30.5 ลิตรต่อนาที ส่วนแรงยกสูงสุดของ 32 แรงและ 40 แรงแรงยกสูงสุดอยู่ที่ 906 กิโลกรัมส่วนของ 50 แรงแรงยกสูงสุดอยู่ที่ 1,300 กิโลกรัมครับประมาณ 1.3 ตันเนาะในส่วนของน้ำหนักตัวครับเฉพาะแทรกเตอร์ไม่รวมเหล็กถ่วงนะครับ
Okay.
32 แรงอยู่ที่ 1,255 กิโลกรัมนะครับ 40 แรงอยู่ที่ 1,275 กิโลกรัมครับ 50 แรงอยู่ที่ 490 กิโลกรัม ในส่วนความยาวครับตั้งแต่กันชนหน้าถึงล้อหลังนะทั้ง 32 แรงและ 40 แรงเท่ากันนะครับก็คืออยู่ที่ 2,920 มิลลิเมตรนะส่วนของ 50 แรงความยาวกันชนหน้าถึงล้อหลังจะอยู่ที่ 3,200 มิลลิเมตร
Okay.
ในส่วนของความกว้างขอบยางล้อหลังซ้ายขวา 32 แรงจะอยู่ที่ 1,337 มิลลิเมตรนะครับส่วน 40 แรงความกว้างขอบยางล้อหลังซ้ายขวาที่ 1,422 มิลลิเมตรและของ 50 แรงนะครับความกว้างขอบยางล้อหลังซ้ายขวาอยู่ที่ 1,495 มิลลิเมตรนะคุณผู้ชมส่วนระยะฐานล้อนะของ 32 แรงและ 40 แรงจะเท่ากันนะครับก็คือ 1,610 มิลลิเมตรนะครับส่วนของ 50 แรงระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,049 มิลลิเมตรนะครับความสูงของ 32 แรงจากพื้นจนถึงปลายโครงเหล็กนิรภัยเนี่ยความสูงอยู่ที่ 2,010 มิลลิเมตรของ 40 แรงความสูงอยู่ที่ 2,035 มิลลิเมตรแล้วครับและของ 50 แรงความสูงจากพื้นถึงปลายโครงเหล็กนิรภัยอยู่ที่ 2,049 มิลลิเมตรส่วนความสูงใต้ท้องรถของ 32 แรงนะอยู่ที่ 330 มิลลิเมตรของ 40 แรงความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 335 มิลลิเมตรและของ 50 แรงความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 400 มิลลิเมตรความกว้างช่วงล้อหน้าของ 32 แรงอยู่ที่ 1,020 มิลลิเมตรของ 40 แรงอยู่ที่ 1,080 มิลลิเมตรและของ 50 แรงอยู่ที่ 1,150 มิลลิเมตรนะส่วนความกว้างของช่วงล้อหลังของ 32 แรงอยู่ที่ 1,060 มิลลิเมตรส่วนของ 40 แรงและ 50 แรงก็จะมีรุ่นที่ปรับฐานล้อได้ด้วยเดี๋ยวมันจะขึ้นโชว์อีกทีนึงนะครับของ 40 แรงทั่วไปแล้วความกว้างของช่วงล้อหลังนะครับอยู่ที่
Okay.
1,120 มิลลิเมตรนะครับส่วนของ 50 แรงความกว้างช่วงฐานล้อก็ปรับ 2 ระยะเนาะคืออยู่ที่ 1,155 และ 1,225 มิลลิเมตรนะครับส่วนถ้าเป็นระบบของ VT รุ่นขยับล้อได้ของ 40 และ 50 แรงเดี๋ยวก็จะขึ้นในตารางให้ดูนะครับปรับได้อีกถ้าเป็น 40 แรงก็ปรับได้อีก 3 ระยะครับถ้าเป็น 50 แรงก็ปรับได้อีก 5 ระยะเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือการรีวิวของรุ่นใหม่ล่าสุด L Series Special ทั้ง 3 รุ่นใครชอบรุ่นไหนก็สามารถทักทายเข้ามาได้ครับโปรโมชั่นช่วงนี้ดาวไม่แพง32 แรงก็รับรถอยู่เพียงแค่ 15,000 บาทได้อุปกรณ์ครบเลย 40 แรงก็รับรถอยู่ได้แค่ 19,000 บาทนะครับส่วน 50 แรงก็รับรถอยู่ที่ 25,000 บาทใครสนใจรุ่นไหนก็สามารถทักทายเข้ามาได้เนาะการรีวิวทั้ง 3 รุ่นนะครับ32 แรง 40 แรงและ 50 แรง ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวจะขึ้นตารางให้ดูนะครับตามภาพนี้เลย ขาดตกบกพร่องตรงไหนต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับไม่มีรุ่นไหนที่ดีที่สุดแล้วครับแต่จะมีรุ่นที่เหมาะสมกับเราที่สุดเนาะ และเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ชมกันไปเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่าง 32 แรง 40 แรงและ 50 แรง Special รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมานี่นะต่างกันยังไงครับชอบรุ่นไหนสุดท้ายก็ต้องดูที่หน้างานของเราด้วยนะครับว่ารุ่นไหนที่เหมาะกับเราและก็เลือกใช้คันนั้นนะครับท้ายที่สุดแล้วครับถ้าชอบคลิปรีวิว battle รถไถสนุกๆสไตล์เซลปอนอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราอัพลงอยู่ผมและก็ ฝากไว้อีกแฟนเพจ Facebook ครับของเซปอนออนซอมคูโบต้านะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันนะครับบางทีตอบใน YouTube ตอบคอมเมนต์อาจจะช้าหน่อยก็สามารถแชทใน Messenger ใน Facebook ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไปเลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยัง กดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย